未来を今に追い抜いて足跡で描いた地上へその目に宿せ光と火。
สวัสดีเพื่อนๆชาวนารูโตะโบรูโตะทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่อง ผู้ที่อยู่เบื้องหลังของสิ่งเลวร้ายทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยครับของเรื่องนี้นะครับ ที่ดำเนินมาถึงห้าตอนแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังครับ ก่อนที่เราจะมาพูดถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลังครับ ผมขอพูดเรื่องของมิซึกิก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับที่ดูมา ที่ดูตอนที่สี่กันมาแล้วก็คงจะเห็นกันแล้วใช่ไหมครับ ว่าโบรูโตะนะครับได้อัญเชิญ <coughs> สัตว์อัญเชิญพิเศษออกมานะครับ ซึ่งเป็นสัตว์อะไรสักอย่างที่เป็นต้องพูดว่าสิ่งมีชีวิตอะไรสักอย่างที่เราไม่รู้จักนะครับ ก็หลังจากที่สัตว์ตัวนั้นหายไปนะครับ ก็มีเขาก็ได้ถ่ายที่มิซึกิผมเชื่อว่าใครหลายคนนะครับ ต้องคิดเหมือนกันนะครับว่า มิซึกิอยู่เบื้องหลังเรื่องพวกนี้นะซึ่งผม คือผมจะบอกเลยว่าตอนแรกผมยอมรับเลยว่าผมก็คิดเหมือนกันว่ามิซึกิอยู่เบื้องหลังเรื่องพวกนี้ แต่ผมนะครับ คิดใหม่อีกที ผมตัดมิซึกิออกไปเลยครับ เพราะอะไรนะครับ โอเคเราเรามาพูดถึงมิซึกิกันก่อนเลยนะมิซึกินะครับ คนหลายใครหลายคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับ มิซึกิคือลูกของโอจิมารุนะครับ ที่เหมือนกับเอาเซลล์เหมือนเป็นร่างโคลนนิ่งโคลนนิ่งของเป็นร่างเซลล์นะครับไม่ใช่เซลล์ดราก้อนบอลนะครับผิดเรื่องนะนะครับเป็นเซลล์ที่เป็นร่างโคลนนิ่งของมิซึกินะครับ ก็ซึ่งแน่นอนว่าเป็นลูกของโอจิมารุนะครับ แล้วก็ ซึ่งเป็นลูกของโอจิมารุนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าสัตว์อัญเชิญน่ะจะเป็นสัตว์อัญเชิญจากเผ่าไหน คำตอบแน่นอนนะครับ เป็นเผ่างูนั่นเองนะครับ เผ่างูนะครับ แน่นอนนะครับ ว่าเป็นลูกด้วยกันที่เป็นลูกโอจิมารุด้วยครับ แล้วก็สามารถคุยกับงูได้ ความเร็วทางกายภาพ แล้วก็การต่อสู้เป็นแบบงูหมดเลยครับ ซึ่งแน่นอนว่าสัตว์อัญเชิญต้องเป็นงู ถ้าเกิดสามารถใช้คาถาอัญเชิญได้นะครับ สัตว์อัญเชิญต้องเป็นงูนะครับ หลายคนบอกว่ามิซึกิอัญเชิญออกมานะครับ อัญเชิญ ไม่โบโตะไม่เป็นคนอัญเชิญนะครับ หลายคนเขาบอกอย่างนี้กัน คือมิซึกินะครับ ถ้าเกิดสามารถใช้คาถาอัญเชิญได้ เขาจะอัญเชิญสัตว์ที่ เป็นเผ่าของงู แต่นั่นไม่ใช่สัตว์ที่เป็นเผ่างูนะครับ เป็น เหมือนที่คนอื่นเขาเรียกกัน เห็นเขาบอกกันว่าเป็น มิมิมิคิล่าอะไรสักอย่าง แล้วก็เรื่องสัตว์อัญเชิญอีกไม่น่าใช่ละผมตัดออกไปได้เลยมิซึกิไม่ใช่มิซึกิแน่นอนนะครับ ประมาณนี้เอานะครับต่อไปนะครับเป็น ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้นะครับผมขอยกให้เจ้ากับสิ่งมีชีวิตที่โบรูโตะอัญเชิญออกมานะครับ สิ่งมีชีวิตตัวนั้นนะครับเป็นต้นเหตุทุกอย่างของเรื่องเลยก็ว่าได้นะครับแต่ตอนที่หนึ่งนะครับที่คาเนกิเอ้ยไม่ใช่คนละเรื่อง ชื่ออะไรสักอย่างนะนะครับเพื่อนของโบรูโตะเนี่ยครับที่ใส่เป็นที่มันใส่แว่นอ่ะผมจำชื่อไม่ได้อ่ะโดนครอบงำโดยสิ่งชั่วร้ายสักอย่างนะครับโดนกันเกือบทุกตอนเลยจนมาถึงตอนล่าสุดนะครับและตอนต่อไปชิโนะอาจารย์ชิโนะของเราก็จะโดนกันก็โดนนะครับว่าอยู่เบื้องหลังถามว่าทำไมโบรูโตะถึงอัญเชิญได้โดยไม่ต้องทำพันธสัญญา นะครับผมคิดว่า ขอทิ้งท้ายไว้เลยว่า เขาน่าจะอยู่เบื้องหลัง เรื่องทั้งหมดนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับเนตรของโบรูโตะนั่นเองนะครับ จึงสามารถอัญเชิญออกมาได้ครับก็เหมือนกับเนตรสังสาระนะครับใคร เนตรสังสาระนะครับแค่มีเนตรสังสาระก็สามารถอัญเชิญสัตว์ทุกสิ่งทุกอย่างออกมาได้แล้วไม่ไม่อัญเชิญทุกสิ่งอย่างแค่อัญเชิญสัตว์ต่างๆนานาชนิดของเนตรสังสาระนั้นออกมานะครับ ก็ซาเกะนะครับ ซาเกะก็ได้เนตรสังสาระมาก็ไม่ต้องทำพันธสัญญาก็อัญเชิญสัตว์ที่เป็นนกผมจำได้ว่าอัญเชิญนกออกมาตอนสู้กูนิยะ กูอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ ตอนที่กำลังจะตกลงไปในลาวานะครับก็อัญเชิญออกมานะครับยังไม่ทันยังไม่ทำยังไม่ทันทำพันธสัญญาเลยก็อัญเชิญได้แล้วเพราะมีแค่มีเนตรสังสาระนะครับก็สามารถอัญเชิญได้แค่มีเนตรเท่านั้นเองครับแต่ว่า แล้วก็โบรูโตะนะครับคิดว่าน่าจะเหมือนกันนะครับเนตรนั้นแต่ว่าเรายังไม่รู้ความสามารถของเนตรของโบรูโตะมากนะครับเราเลย ก็เลยสรุปอะไรไม่ได้มากนะครับคิดว่าสัตว์ตัวนี้ต้องมีความเกี่ยวข้องกับเนตรของโบรูโตะแน่นอนครับ ผมฟันธงได้เลยนะครับก็ทิ้งท้ายไว้แค่นี้แล้วกันนะครับส่วน เรื่องเออเพิ่ม คลิปหน้าผมคิดว่าจะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเอ่อความเกี่ยวข้องระหว่างเนตร ของโบรูโตะกับ เอ่อเจ้าเจ้าสัตว์นั่นนะครับเดี๋ยวผมต้องดู ดูตอนต่อไปอีกนิดนึงนะให้มันแน่ใจนะครับให้มันแบบสรุปออกมาให้แน่นอนนะครับว่ามันเกี่ยวข้องกันจริงไหมผมเชื่อมันต้องเกี่ยวข้องแน่นอนนะครับก็ก็ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับก็ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วยแล้วไปคอมเมนต์ ตามความคิดเห็นของท่านนะครับก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะแล้วไปกดติดตามแฟนเพจกันด้วยนะครับ คิดว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะทำให้เออ คนหลายคนคงลองนำไปคิดใหม่นะครับว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมนะครับสำหรับเหตุผลที่ผมพูดมา มันเป็นความมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็ลองไปคิดกันดูเองแล้วก็มาคอมเมนต์นะครับโอเคก็ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับก็วันขอลาไปก่อนครับ